สวัสดีครับ <laughs> มาเรามาเจาะลึกกันต่อเกี่ยวกับเรื่อง หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับ สามพิมพ์นะครับ พิมพ์ A B C นะครับ คลิปก่อนผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบฟอนต์ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับที่ฐานหลวงพ่อนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผม ทั้งสามพิมพ์นะครับ สามพิมพ์เนี่ยจะไม่มีเหมือนกันสักองค์นะครับนะครับฟอนต์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับฟอนต์หลวงพ่อนะครับ นะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ B นะครับ เราได้รู้กันไปละเราได้ดูกันไปละเนาะ พิมพ์ B นะครับผม แล้วก็องค์นี้ก็พิมพ์ C นะครับ นี่พิมพ์ C นะครับฐานต่ำ นะครับเราได้ดูกันไปละ ก็พอจะจำกันได้บ้างเนาะไม่งั้นก็ไปย้อนดูกันนะครับ วันนี้เรามาดูกันต่อผมว่าจะพูดถึงเรื่อง อ่าตั้งแต่ช่วง ช่วงนี้นะครับช่วงอ่า ช่วง ตั้งแต่ ขอบ ฐานนะครับขึ้นไปจนถึงมือนี่นะครับผม เราจะมาดูความชัดกันนะครับว่าตรงไหนชัดบ้างนะครับผม นะฮะ อ่าอย่างก็ ความสวยตรงไหนเอ่ยที่เราน่าจะจดจำกันไว้นะครับ จุดสังเกตนะครับ อ่าเอางี้เดี๋ยวผมจะกดดินน้ำมันให้ดูแล้วกันนี่พิมพ์พิมพ์ A นะครับผม นะครับพิมพ์ A นะครับผม เรามาดูว่า ตรงไหนท่านชัดบ้างนะครับ ช่วงที่ฐานถึงถึงมือนะครับผม ฐานบนนะครับ ขอบฐานบนถึงมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์เปรียบเทียบพิมพ์กันดูนะครับ อ่าออกมาแล้ว นะครับ สามพิมพ์นะครับผม นะครับ เห็นชัดกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาใครดูกันนะครับว่าส่วนไหนจะชัด นะครับ อ่า เท้า เห็นนิ้วเท้ากันไหมครับ ชัดมากเลยนะครับนิ้วเท้า นะครับ อันนี้เราดูจาก การกดกันก่อนเนาะเดี๋ยวจะดูตัวจริงนะครับ ครับดูจากน้ำมันก่อนนะครับนิ้วเท้าจะสวยนะครับ พิมพ์ A ครับ สวยงามมากเลยนะครับนิ้วเท้านะครับ เห็นชัดเจน นะครับเห็นชัดเจนนะครับ อ่าจุดตำหนิก็ชัดเจนนะครับ ตำหนิจุดนี้นะครับผม จะชัดเจนนะครับ นะครับ หนูลึกนะครับ เท้านะครับชัดเจนนะครับ ตรงไหนอีกเอ่ย เท้านี่ด้วยนะครับ ชัดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดู ดูของจริงกันเนาะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ ว่าชัดเจนมากน้อยแค่ไหน นะครับผม พิมพ์ A นะครับพิมพ์ A จากช่วง